มาอีกเหตุการณ์หนึ่งบ้างครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฮะสาวรายหนึ่งเนี่ยเธอไปทำการผ่าตัดฮะคุณผู้ชมฮะไปผ่าตัดหน้าอกแล้วสุดท้ายเสียชีวิตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฮะอยากจะย้อนเหตุการณ์ให้ท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งเพราะว่านี่เป็นคลิปหลักฐานการผ่าตัดระหว่างการทำศัลยกรรมหน้าอกนะครับของหญิงสาวชาวร้อยเอ็ดจากแพทย์ประจำคลินิกชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับที่ย่านสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วปรากฏว่าหลังการผ่าตัดเนี่ยผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตครับทางคลินิกเองก็รับผิดชอบนะครับเพียงแค่ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในเรื่องของการนำศพกลับบ้านเกิดแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพอยู่ที่ สามหมื่น บาทครับโดยอ้างว่ายังไม่ได้ลงมือผ่าตัดทั้งที่ศพของเธอเนี่ยมีแผลกรีดตรงที่หน้าอกญาติก็เลยตัดสินใจนะครับเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับคุณหมอที่ทำการผ่าตัดในครั้งนี้ วันเวลาผ่านไปครับผู้ชมเหตุการณ์มันผ่านมาสามปีแล้วล่าสุดศาลจังหวัดนนทบุรีครับมีการพิพากษาให้แพทย์ผู้ทำการผ่าตัดชำระค่าปลงศพรวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นที่จำเป็นต่อการจัดงานศพของผู้เสียชีวิตนะครับอย่างที่เห็นหน้าจอครับ หนึ่งแสน บาทแล้วก็จ่ายค่าอุปการะกับโจทก์เนี่ยนะครับก็คือทางด้านของลูกสาวลูกสาวลูกชายต่างๆเนี่ยนะฮะของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ยคนละสองล้านบาทครับรวมเป็นเงินที่ทางคลินิกแล้วก็คุณหมอเนี่ยจะต้องรับผิดชอบเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่สี่ล้านหนึ่งแสนบาทพร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมายนะครับลองไปฟังเสียงของทนายความครับ
คือศาลเนี่ยก็ให้ความยุติธรรมนะครับในเรื่องของการชดใช้นะครับหรือ ให้จำเลยที่หนึ่งรับผิดนะครับเป็นคนที่เป็นต้นสาเหตุหลักนะครับในการเสียชีวิตนะครับซึ่งแพทยสภาแล้วก็ศาลเองเนี่ย วินิจฉัยค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าเป็นเป็นเรื่องของละเมิด นะครับต้องรับผิดนะครับจรรยาบรรณเ, เรื่องแพทย์เนี่ย การรักษาเนี่ยต้อง ไม่ประมาทนะครับเพราะว่าถ้าประมาทหรือก็ผิดแล้ว
ในคดีนี้จริงๆแล้วทางครอบครัวเนี่ยมีการฟ้องร้องที่เป็นทางด้านของผู้ที่เป็นนายหน้าหรือว่าเอเจนซี่ด้วยเนี่ยนะครับผมที่หาลูกค้าเนี่ยนะฮะปรากฏว่าศาลนนทบุรีมีการยกฟ้องนะครับโดยหลังจากนี้ทางทนายความคุณพิสิทธิ์เองก็จะให้ ความช่วยเหลือนะฮะปรึกษากับครอบครัวผู้เสียชีวิตว่าจะมีการอุทธรณ์คดีหรือไม่เพราะว่าทางแม่ของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าจริงๆแล้วรอมานานนะที่จะได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าขณะนี้ก็ค่อนข้างลำบากขาดเสาหลักบางวันปรากฏว่าหลานไม่มีเงินไปโรงเรียนฮะแล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้ทำงานประจำหาเช้ากินค่ำแล้วก็ชีวิตลำบากหลังจากที่ขาดลูกสาวไปนะครับผมก็ เดี๋ยวว่ากันในเรื่องของการอุทธรณ์คดีนี้นะฮะแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้วนะฮะสุดท้ายวันนี้ก็อย่างน้อยครอบครัวก็รับความเป็นธรรมแล้วนะครับ